รีโนเวท รถปิกอัพ ก็จะทาสีกันสนิมทั้งคันทั้ง ทุกส่วนที่เป็นโลหะ ไม่เว้นแม้แต่ท่อไอเสีย มันจะได้ดำ ใครที่ ทำได้แค่รถเก่านะก็ใช้รถเก่าไป ใครที่มี ศักยภาพที่จะใช้รถใหม่นะครับ10 ปีก็ไม่ต้องซ่อมเลยสบายสบาย แต่นี่ซ่อมมาประมาณ 4-5 หมื่นแล้ว ซื้อรถมาราคา 50,000 เป็นยังไง ขอบคุณ ช่างเปียก แปลงดัดที่ ให้ยืม สะพานมาขึ้นรถครับ
เขาให้ยืมแค่อาทิตย์เดียวนะ
อ้าวอาทิตย์หนึ่งทำอะไรได้อะ อาทิตย์หนึ่งทำอะไรได้อะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาบอกว่า เดี๋ยวให้ยืมอาทิตย์หนึ่งแต่ตอนนี้ยาวเลย
อาทิตย์หนึ่งทำอะไรได้
เขาอันเดียวก็พอเขาคู่หนึ่งก็พอเลย ช่างทำอะไรหลายๆอัน ไม่ได้จะเคลมนะ แต่ก็เอาไปคืนครับช่างเปียกถ้าดูคลิปนี้อยู่ เดี๋ยวผมเอาไปคืนครับ
มาใส่ดินแม่มเลยอยากผุดีนัก ผุไปหมด ใส่ดินปลูกต้นไม้แม่มเลยเดี๋ยวจะปลูกสะระแหน่อย่างว่าแหละ <laughs>